สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ท่านรู้หรือไม่ พระเยซูได้ลบล้างหนี้บาปทั้งสิ้นของมวลมนุษย์แล้ว ด้วยพระโลหิตของพระองค์ครั้งเดียวพอ ท่านรู้หรือไม่ ท่านไม่จำเป็นต้องชดใช้หนี้บาปเวรกรรมของท่านอีกต่อไปแล้ว ท่านเชื่อหรือไม่ ท่านจะใช้สิทธิ์ของท่านนี้หรือไม่ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สอง ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้นได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาป อยู่ในบาป จึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า และโดยการไม่ได้เข้าสุหนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน ตอนนี้ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ เช่นเดียวกันกับเรา และได้ทรงให้อภัยในการละเมิดกฎในบาปทั้งหลายของพวกเรา พระองค์ทรงยกเลิกกฎแห่งการกระทำตามธรรมบัญญัติที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ หนังสือธรรมบัญญัติที่พระเจ้าได้ประทานให้กับชาวยิวผ่านทางโมเสส และสำหรับคนที่ไม่ใช่ยิว หนังสือธรรมบัญญัติบันทึกไว้ในใจของมนุษย์ทุกคน ซึ่งมีระบุไว้ว่า เราต้องทำตามทุกจุด ทุกขีด ทุกข้อในหนังสือบทบัญญัติอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน ไม่มีการละเมิดเลยแม้จุดจุดเดียว กฎแห่งการกระทำนี้จึงเป็นศัตรูต่อต้านชีวิตเรา คอยกล่าวโทษเราว่าเราทำผิดกฎ ละเมิดกฎ คือทำบาป ต้องได้รับโทษ คือความพินาศในวิญญาณ เพราะมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์ บริบูรณ์ดีพร้อม ตามบัญญัตินั้นได้ โดยไม่ละเมิด แม้แต่จุดเดียว พระองค์ได้ทรงเอาหนังสือธรรมบัญญัตินี้ ตรึงไว้แล้วบนไม้กางเขน เพื่อว่าการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จะได้เป็นตัวแทนของเรามวลมนุษย์ในการตายจากชีวิตเดิม ร่วมกับพระองค์ จากชีวิตเดิมซึ่งเป็นหนี้บาป ต้องชดใช้เวรกรรม อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำตามบทธรรมบัญญัตินี้ ความจริงในโลกวิญญาณคือ พระเยซูได้ลบล้างหนี้บาปทั้งสิ้นของมวลมนุษย์ ทั้งบาปในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตแล้ว ด้วยพระโลหิตของพระองค์ครั้งเดียวพอ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบ ข้อที่สิบสี่ได้บอกว่า โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป มวลมนุษย์จึงเป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาป เป็นอิสระจากการเป็นหนี้บาปเวรกรรมตลอดไป ท่านจะเชื่อและยอมรับความจริงนี้หรือไม่ พระเจ้าอวยพรครับ